โอเคครับกลับมาพบกับช่องคอสเองนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนทำ background เคลื่อนไหวนะครับผมแล้วก็ขั้นตอนแรกคือเราต้องไปดาวน์โหลด Steam มาก่อนนะครับผมนะพอเราดาวน์โหลดแล้วลงอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมนะก็ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปที่ในร้านค้านะครับผมนะ ก็พิมพ์ไปว่า Wallpaper Engine นะครับ เนี่ย Wallpaper Engine นะครับผมนะ ในราคา เก้าสิบเก้า บาทนะครับ สามารถ หยิบใส่รถเข็นแล้วก็ทำการสั่งซื้อได้ได้เลยนะครับผมนะก็ ผมได้ทำการสั่งซื้อไปแล้วเรียบร้อยนะครับ อยู่ในคลังนะครับผมนะก็ โอเคนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปก็คือ เข้าแอป Wallpaper Engine เลยนะครับ โอเคก็รอสักครู่นะครับผมนะ โอเคนะครับ ตัวแอปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะก็จะมีเออ background ประมาณ เออเยอะอยู่ฮะ มันแถมมากับตัวแอปมันนะครับผมนะก็ ถ้าใครอยากได้ background เพิ่มนะครับ อยากได้ตัวที่มันสวยนะครับ ก็เราสามารถไปที่ เวิร์กช็อปนะครับผมนะก็ นี่นะมีเต็มเลยนะครับ แล้วแต่เราชอบเลยนะครับ เราสามารถ หยิบ มาได้นะครับผมนะ ก็วิธีการดาวน์โหลดก็คือครับผมแล้วก็เข้าไปที่นี่ครับ เราทำการเลือกไปเลยนะครับ ว่าเราจะเอาตัวไหนนะ ก็ พอเราเลือกเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ผมสมมตินะ ผมอยากเอาตัวนี้นะ แล้วก็ทำการกดสมัครรับข้อมูลไปเลยนะครับ เรา แล้วพอแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้นะเดี๋ยวผม เอาตัวนี้แหละ โอเคครับ กดสมัครรับข้อมูล มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ว่า เป็นการดาวน์โหลด Steam นะ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เอ็ม บี ครับ วิธีการดูขนาดก็เราก็สามารถไปดูที่ตรงนี้ได้นะครับ นี่นะฮะ นี่นะ วิดีโอ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เอ็ม บี นะครับ หรือว่าตัวนี้ ถ้าตัวนี้ เอ้ย ตัวไหนเอ่ย ตัวนี้ก็ สิบเจ็ด นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ สองร้อยสิบแปด นะครับ นี่ก็ หนึ่งร้อยเก้า อันนี้ หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับ หนึ่งหนึ่งเจ็ด เอ็ม บี นะครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เอ็ม บี นะครับผมนะ หรือว่าเล่นเล่นที่เดย์ก็ได้นะครับ ยี่สิบสาม เอ็ม บี ทำการสมัครรับข้อมูลได้เลยนะครับเนอะ แล้วมันก็จะขึ้นดาวน์โหลด พอดาวน์โหลดเสร็จมันก็จะเป็นหน้านี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็กดทำการกดตกลงไปเลยฮะ แล้วมันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ นี่นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หรือว่า เราอยากได้แบบไหนก็ตามที่เราชอบนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้ ตัวนี้ก็ขนาดมัน สาม สามพัน แปดสี่ศูนย์นะครับ ผมจะไม่ใช้นะ เพราะว่ามันไม่ พอดีกับหน้าจอผมนะ เพราะว่าหน้าจอของผมเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับ พูดผิด เออ ถูกแล้วนะครับหน้าขนาดหน้าจอนะครับ หนึ่งเก้าสองศูนย์ พี นะครับ อันนี้มัน สามพันแปดร้อยสี่สิบ พี นะ มัน เออ ประมาณเยอะเลยอะเยอะมาก ไม่พอดีกับจอผมนะ เป็นภาพ โฟร์ เค นะครับผมนะก็สำหรับใครที่จอใหญ่ก็เอาไปเลยครับ ดีด้วย สวยด้วยนะครับ ดูสิ ของเขาดีจริงๆเลยนะครับผมนะ โอเค ผมจะใช้ตัวนี้แล้วกัน โอเคนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ